GO AND SEE สวัสดีครับ วันนี้เสนอตอน Wat Phra Chao Luang Kyaing Tong,Shan State,Myanmar นะครับ สัมพันธ์กัน กับการเกิด การสร้าง Wat Phra Chao Luang นะครับ ก็คือพระมหามยมุนี เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลง แล้วก็ Wat Phra Chao Luang นะครับ ดอกเตอร์เพ็ญสุภาสุขตะกล่าวถึงพระมหามยมุนีของพม่าเทียบ กับพระแก้วมรกตไว้สองนัยยะ มยะมาจากเมีย แปลว่ามรกต คือพระพุทธรูปที่สูงค่า ที่อาจใช้อย่างอื่นสร้างแทนได้ กับ ใครได้ครอบครอง พระมหามยมุนีคือผู้มีชัยเหมือนพระแก้วมรกต ของไทย จากล้านช้าง ล้านนาและสุดท้ายที่กรุงเทพ ตำนานพระมหามยมุนี เริ่มที่ ยักษ์ไข่แคว้นอลกัน พระพุทธเจ้าพร้อมสาวกห้าร้อยรูปเสด็จผ่านมา พระเจ้าจันทรสุริยากษัตริย์เมืองยักษ์ไข่จัดวางให้ประทับ พร้อมกับขออนุญาตหล่อรูปเหมือนของพระพุทธองค์ไว้บูชา โดยตั้งใจไว้ว่าจะหล่อให้เสร็จภายในหนึ่งวัน ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นที่มาของการหล่อพระเจ้าทันใจ ทุกอย่างหล่อเสร็จแล้วยกเว้น พระนราชหรือหน้าผาก หล่อเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จ หล่อไม่ติด พระพุทธองค์ก็นำไคลจากพระอุระหรือหน้าอก ขี้ไคลจากหน้าอกนะครับ มาปั้นเป็นก้อน ปิดไปบน ปิดไปบนพระนราชหรือหน้าผาก แล้วก็หล่อได้จนเสร็จ เมื่อหล่อเสร็จแล้วก็ยังได้พระราชทานลมหายใจใส่ในพุทธรูป ครั้นพระพุทธเจ้าจะเสด็จกลับ พระพุทธรูปจะลุกถวายทำความเคารพ แต่พุทธเจ้าห้ามไว้ พระมหามยมุนี ถูกปล้น ถูกเผา ถูกทำลาย ตัดแขนตัดขาบางส่วน ที่เมืองยักษ์ไข่นะครับ บางครั้งก็เผาลอกทองออกไป แต่ก็ยังอยู่ที่ยักษ์ไข่มาจนถึงปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบแปด พระเจ้าอดุง กษัตริย์กรุงอมรปุระ ตียักษ์ไข่ได้ ก็ให้ทหารห้าร้อย ห้าพันนาย อัญเชิญ พระมหามยมุนีไปยังกรุงอมรปุระ เมื่อพระมหามยมุนีใกล้ถึง พระเจ้าประดุงด้วยความศรัทธานะครับ ลุยแม่น้ำอิรวดีนะครับ ลงไปถึงลึกถึงพระศอเลยนะครับ ลึกถึงคอเลยนะครับ เพื่อถวายการต้อนรับ ขณะที่วิกิพีเดียกล่าวว่า ด้วยพระพุทธเจ้าประทานลมหายใจ ใส่ไว้ในพระมหา มยมุนี พระมหามยมุนีจึงเป็นพระพุทธรูปที่มีชีวิต มีประเพณีล้างพระพักตร์ถวายทุกเช้า ก็เริ่มจากการเช็ดพระพักตร์ แปรงพระทน ซึ่งกระทำมาทุกเช้า มาตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีนะครับ ส่วนที่ วัดพระมหามายมุนีเมืองมันดาเลนี้มาเริ่มกระทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมนะครับ มีการปิดทองคำเปลวลงบนตัวพระองค์พระนี่นะครับรอบตัวเลยนะครับซ้ำแล้วซ้ำอีกจนทองหนาเทอะทะ เมื่อเอานิ้วกดลงไปก็จะรู้สึกอ่อนนิ่มจึงเรียกว่าพระเนื้อนิ่มอีกชื่อหนึ่งนี่เป็นที่มาของชื่อพระเนื้อนิ่มนะครับ แต่แม้ว่าการปิดทององค์พระจะใหญ่ขึ้นเพียงใดก็ตามแต่พระพักตร์ของ พระมหามายมุนีก็ยังคงดูใหญ่ตามองค์พระทั้งๆที่ไม่มีการปิดทองที่พระพักตร์เลย วัดพระเจ้าหลวงซึ่งการสร้างพระมหามายมุนีจำลอง ที่ Wat Phra Chao Luang เนี่ยมีนัยยะสำคัญทางการเมือง วัดพระเจ้าหลวงเมืองเชียงตุง รัฐฉานพม่าวัดนี้ไม่มีพระสงฆ์นะครับ แต่มีพระมหามายมุนีจำลองที่สวยที่สุดของพม่าเป็นพระประธาน สร้างโดยเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลง รัชทายาทองค์สุดท้ายของเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงและของพม่า ตอนนั้นก็คือ พม่าตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษหมดแล้วเหลือแต่เมืองเชียงตุง เมืองเดียว ที่ อังกฤษยังให้มีเจ้าฟ้าได้อยู่องค์ องค์สุดท้ายนั่นคือเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนะครับ เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงได้แสดงอารยธรรมขัดขืน โดยการ หล่อพระมหามายมุนีจำลอง นะครับ ก็ทำแบบพระเจ้าทันใจก็คือหล่อแต่ละส่วนละส่วนแล้วก็นำมาประกอบกันเสร็จภายในวันเดียวนะครับแล้วก็เอานำพระมหามายมุนีเนี่ยแห่ออก ตามท้องถนนเสมือนหนึ่งต้องการสถาปนาเมืองเชียงตุงเมืองหลวงเก่าของมันดาเลย์คือต้องการ สถาปนาเมืองเชียงตุงแทนเมืองหลวงเก่ามันดาเลย์ซึ่งระบบกษัตริย์ถูกทำลายไปแล้ว ถือเป็นลมหายใจสุดท้ายของการต่อลมหายใจให้พระเจ้า ก่อนที่ พระเจ้าก้อนแก้วอินทรกำแหง จะหมดลมหายใจไปในที่สุด ขอขอบคุณ ข้อมูลจากวิกิพีเดีย ดอกเตอร์เพ็ญสุภา สุขตะ ติดตาม GO AND SEE ได้ในตอนต่อไปขอบคุณครับ